เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study ที่เกริ่นกันตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย มันเป็นเรื่อง ที่แปลกกว่า หลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย ก็ฟังเอาเป็นนิยายปรัมปราแล้วกัน อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ ก็เขาส่งมาอย่างนี้ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะแล้วก็ว่ากันไปเรื่อยๆฟังเพลินๆกันแล้วกันนะ ฟังเพลินๆกันแล้วกัน อย่าไปคิดอะไรกันมาก แปลกดีเรื่องนี้ คุณพ่อเป็นข้าราชการเก่าในจังหวัดนครปฐม มีหน้าที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำด้านการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ต่อมาก็ออกมาทำฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ และเลี้ยงผึ้งทำน้ำผึ้งส่งขายในประเทศ คุณพ่อของลูกเสียชีวิตด้วยโรคชรา ก่อนคุณพ่อเสียชีวิตไม่แสดงอาการเจ็บป่วย หรือมีอาการทุรนทุรายใดๆเลย ท่านนอนอยู่บนเตียงแล้วก็บ่นว่าร้อน พี่ๆเลยพาท่านไปอาบน้ำ คุณพ่อก็ไม่หายร้อน พี่ๆก็เอาน้ำเย็นมาให้ดื่ม ท่านก็บอกว่าชื่นใจ แล้วก็บอกว่าร้อนอีก เมื่อคุณพ่อจะรู้ว่าท่านจะอยู่ได้ไม่นานจึงบอกว่า พ่อใหญ่อยากอยู่ แต่อยู่ไม่ได้ ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อก็หลับไป พี่ๆพาไปโรงพยาบาลหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว คุณแม่เป็นคนสวยใจดีเป็นแม่บ้านที่ดี ช่วยคุณพ่อทำธุรกิจ คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย นอนอยู่บนเตียงเงียบๆคุณพ่อและคุณแม่จะสอนลูกๆให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ชอบพาลูกๆไปทำบุญที่วัด คุณแม่จะตื่นเช้าขึ้นมาหุงข้าว ช่วยลูกๆใส่บาตรทุกวันและชอบปล่อยสัตว์ปล่อยปลา คุณแม่จะกำชับไม่ให้ลูกๆทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย แม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อย และชอบให้ลูกๆสวดมนต์ก่อนนอนตามคุณพ่อทุกวัน คุณพ่อและคุณแม่รักการทำบุญและธรรมะธรรมโมมากตอนที่ลูกแต่งงานคุณแม่ยังได้กำชับ ว่าเมื่อไปปฏิบัติครอบครัวของสามี จะได้เอาสัตว์เป็นๆมาทำเป็นอาหาร ให้เอาสัตว์ที่เขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยมาทำเป็นอาหาร ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตัวลูกเองมีนิสัย รักการทำบุญทำความดีมาจนถึงปัจจุบันเห็นไหมจ๊ะ จากพ่อแม่สู่ลูกนี่ นี่สำคัญมากต้องสอนกันตั้งแต่ยัง เยาว์วัยเลย นี่เป็นความจำเป็นทีเดียวจะไปให้ ทีวีสอน หรือสื่อต่างๆสอน ต้องพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างดีๆให้ลูกดูอย่างนี้แหละ ผู้ชายคนเล็กของลูกเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ชอบทำอะไรตามใจตัวเองจนลูกต้องยอมแพ้ ทำอะไรท้าทายทำจริงถึงไหนถึงกัน เวลาอยู่กับเพื่อนๆจะสนุกสนานเฮฮาใจสปอร์ต เป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่เวลาอยู่กับครอบครัวจะเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก เก็บอารมณ์ แต่ตอนที่ลูกตั้งท้องบุตรชายคนเล็กคนนี้เนี่ย หมอบอกว่าต้องเอาเด็กออกเพราะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งจะมีอันตรายต่อแม่ และในคืนวันก่อนคลอด ลูกได้ฝันเห็นเด็กผู้ชายผมจุกนุ่งจูงกระเบน ไม่สวมเสื้อ ใส่สร้อยสังวาล น่ารัก ผิวพรรณขาวผ่องใส มายืนร้องไห้ เรียกลูกว่าแม่จ๋า แล้วลูกก็สะดุ้งตื่น จึงเล่าเรื่องให้สามีฟัง ลูกจึงตัดสินใจที่จะไม่เอาบุตรออก แล้วลูกก็ไปจุดธูปบอกกับเด็กที่มาเข้าฝันว่า ถ้าอยากอยู่กับแม่ก็อย่าให้แม่เป็นอะไรนะ แล้วก็คิดว่าถ้าต้องเป็นอะไรจริงๆก็ยอมเป็น พอบุตรชายคนเล็กเกิดมาก็ค่อนข้างเลี้ยงยากแต่มีปัญญาดี ต่อมาก็เกิดเหตุร้ายแรงที่สุดในชีวิตของลูก เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สี่หก ก็เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเดือนที่แล้ว ลูกกลับจากทำงาน ได้พบบุตรชายคนเล็ก จำเรื่องได้มาตลอดเลยใช่ไหมของก่อนเกิดผูกคอตาย ที่ประตูห้องน้ำในห้องนอนของเขา เขาอายุได้เพียงยี่สิบหนึ่งปี ลูกเสียใจและเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน แต่ลูกได้เคยฟังคำสอนของครูแม่ใหญ่ทำให้ลูกได้มีสติ จึงไม่คิดตายตามลูกไปด้วย อ๋ออย่านะลูกนะ ไม่ต้องไปคิดตายตามไปผูกคอตายไม่เอาอยู่ๆเฉยๆมันก็ตายอยู่แล้ว แต่ก็ตอนก่อนตายต้องสร้างบารมีให้มันเยอะๆยังไงตายแน่ตายแน่ไม่ต้องห่วง บุตรชายคิดมาก กลัวว่าจะไม่มีสิทธิ์เรียนหนังสือต่อ ทางสถานศึกษาเคยส่งจดหมายมาเชิญผู้ปกครองให้ไปพบ เนื่องจากบุตรชายโดดเรียนบ่อย ซึ่งตัวลูกเองมาทราบทีหลังว่า เขาไปบอกเพื่อนๆและพี่ชายว่าถ้าเรียนไม่ได้ก็จะฆ่าตัวตาย เมื่อบุตรชายคนเล็กของลูกได้ตายไปสามวัน ลูกรีบนำปัจจัยมาทำบุญสร้างอาคารภาวนาหกสิบปี พระราชภาวนาวิสุทธิ์ และทำบุญตามประเพณี พ่อแม่ของลูกตอนนี้อยู่ที่ภพภูมิใด บุญที่ท่านทั้งสองที่ทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่ส่งผลอย่างไรคะ ท่านมีความสุขดีหรือไม่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือเปล่า ในตอนที่ท้องบุตรคนนี้ทำไมครรภ์ของลูกจึงเป็นพิษ และพอคลอดมาทำไมตัวลูกถึงไม่เป็นอะไร และที่ลูกฝันว่ามีเด็กผู้ชายมายืนร้องไห้หมายถึงอะไรคะ เด็กผู้ชายผมจุก นุ่งโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อมีสังวาล บุตรชายลูกทำบุพกรรมอะไรมาคะจึงต้องฆ่าตัวตาย และตอนนี้เขาอยู่ที่ภพภูมิใด มีความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ทำอย่างไรจึงจะไม่ต้องมาฆ่าตัวตายอีก ลูกกับบุตรชายลูกทำกรรมอะไรร่วมกันมา จึงได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน และชาติต่อไปจะได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกหรือไม่ ครอบครัวลูกอบอุ่นแต่ทำไมถึงเกิดเหตุร้ายแรงแบบนี้ได้มันก็แล้วแต่วิบากกรรมมาแหละเหมือนระเบิดเวลา ที่อยู่ในตัวซึ่งมีอยู่ทุกคน บางทีก็ตูมเร็วบางทีก็ตูมช้า ลูกทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคหัวใจ ทำบุญอะไรจึงจะหายหรือเบาบางลง และลูกเคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาหรือไม่คะ นี่ก็เป็นคำถาม สำหรับวันนี้ไอ้ที่ฝันได้ฝันนะ คุณพ่อ ไปเกิดเป็นเทพบุตร มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสอง คุณแม่ก็ไปเกิด เป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสอง คู่กัน ที่มีวิมานติดกัน คือติดกันใกล้ๆกัน เพราะทำบุญร่วมกัน มีความรักผูกพันกัน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้ก็มีความสุขเพิ่มขึ้นจ้ะ คือเจ้าของเคสก็ไม่ได้ถามอะไรมามากกว่านี้ แล้วก็ ต้องการจะมาเน้น เรื่องบุตรเพราะท่านทั้งสองก็ไปดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องเน้นมาก คือทำดีก็ย่อมได้ดี ทำบุญก็ย่อมได้บุญ ทำบุญใจก็ใสๆก็ ไปสวรรค์ เนี่ย ไปดาวดึงส์เฟสสอง พ่อกับแม่อยู่ใกล้ๆกันแล้วติดกันพลักกันผูกพันกัน ทีนี้มาตรงนี้ ที่ต้องมายาวตรงนี้นิดหนึ่ง ในตอนท้องบุตรคนนี้ ครรภ์เป็นพิษ เพราะกรรมของเด็กในท้อง คือเด็กที่มาเกิด แล้วเป็นเด็ก อย่างนั้นจริงๆเนี่ยที่ ผมจุก นุ่งโจงกระเบน ไม่ใส่เสื้อมีสร้อยสังวาล เด็กคนนั้นจริงๆซะด้วย ในตอนท้องบุตรคนนี้ครรภ์เป็นพิษ ล็อกกรรมของเด็กในท้อง แต่พอคลอดออกมาไม่เป็นอะไรเพราะบุญของแม่ ตัวแม่เป็นคนใจบุญชอบทำบุญ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน บุญจึงคุ้มจ้า ที่ลูกฝันว่าเด็กมายืนร้องไห้นั้นน่ะไอ้ตรงนี้ ต้องฟังให้ดีๆ <laughs> เพราะ เด็กคนนี้ อย่าว่าครูไม่ใหญ่นะ อย่าว่ากันนะ
ไม่ว่าครับอยากฟัง
ถ้าว่าเดี๋ยวหาเอานิยายปรำปรามา จะได้ข้ามไปข้ออื่นก่อน
ไม่ครับต่อเลยครับ
เพราะมันชวนให้คิดอย่างนั้นจริงๆที่ลูกฝันว่าเด็กมายืนร้องไห้นั้นอย่าลืมเด็กหัวจุก ไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบน มีสร้อยสังวาล เพราะเด็กคนนี้เนี่ย เคยเป็นกุมารทองมาก่อน เห็นไหม เราเคยได้ยินคำว่ากุมารทองที่เขาใส่ขวดหรือไม่ไอ้น่ารักยมแล้วบางทีก็ใส่ขวดก็มีหรืออะไรเนี่ย อีตรงนี้นะ มันเป็นความรู้ วิทยาศาสตร์ทางใจเนี่ย ที่เห็นไหมมันมาคู่กันซึ่งเดี๋ยวก็ต้องอธิบายกัน เคยเป็นกุมารทองมาก่อน โดยมีคนมีวิชาไสยศาสตร์เขาเลี้ยงเอาไว้ไสยเวท เขาเลี้ยงเอาไว้ และอาจารย์ที่เป็นวิทยาธร ซึ่งเป็นอาจารย์ที่จะมาดูแลวิชา ของคนเนี้ยที่ เรียนไสยเวท เรียนวิชาเนี้ยวิชาที่เลี้ยงเนี่ยที่ต้องไปผ่าท้องแล้วเอาเด็กออกมาแล้วมาทำอะไรต่ออะไรพิธีกรรมอะไรของเขาเนี่ย ซึ่งเราคงเคย อ่านในขุนช้างขุนแผนเลยนะ นี่แปลกตรงเนี้ยที่จะมีวิทยาธรเขากำกับของเจ้าของวิชาตรงเนี้ย วิทยาธรท่านนี้เนี่ย แต่งตัวเหมือน นักพรตสีขาว ชีพระขาวเงิน มีหนวดเครายาว เลี้ยงไว้อยู่โดยคุมโดยวิชา แต่กุมารทองเนี่ยหนีมาเกิด
อ๋อ
เพราะเบื่อที่ถูกเขาใช้งาน
ครับ
คือเขาเลี้ยงเขาไว้ใช้งาน
ครับ
เลยมาเข้าท้องเจ้าของเคส ซึ่งเป็นมารดาในอดีตเมื่อหลายชาติมาแล้ว
อ๋อ
และมีบุญกรรมร่วมกัน
ครับ
ทีนี้เรามาดู วิบากกรรมที่มาเป็นกุมารทอง
ครับ
ไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ก็คือ ตอนที่เป็นมนุษย์ชอบเรียนวิชานี้
ครับ
ก็คือภาพเก่าๆของตัวนะ
อ๋อ
ตอนตัวเป็นมนุษย์ตัวเรียนวิชานี้
ครับ
ไปผ่าท้องเอา เด็กออกทำอย่างนั้นอย่างนี้ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรรมของมันมีกรรมหลายๆอย่างนะ คือ หนึ่ง กรรมที่ ตัวเองเนี่ย แหมมันซ้อนกัน มีกรรมที่ตัวเองเนี่ยเคยไปทำแท้ง
อ๋อ
เมื่อตัวมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ใช่ชาตินี้นะ
ครับ
ตอนตอนก่อนเป็นกุมารทองอะ
ครับ
กรรม ชาติ ถัดนั้นน่ะ ทำแท้งจึงตายในท้อง
ครับ
แบบตายท้องกลมอะทั้งแม่ทั้งลูกอะ
ครับ
แต่แล้วก็ ตัวก็ตายตัวก็เป็นผีเด็ก
ครับ
ก็ตายตอนเด็กก็เป็นผีเด็ก
ใช่
ตายตอนแก่ก็เป็นผีแก่
แก่ครับ
ตายหนุ่มสาวก็เป็นผีหนุ่มสาว
ครับ
สอง อีกวิบากกรรมเคยเรียนวิชานี้ เคยเรียนวิชานี้มาด้วย
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าจะไปเรียกได้หมดทุกคนต้องมีวิบากกรรมที่เคยไปทำเขาเอาไว้
ครับ
ทำแท้งจึงมาตายในท้อง แล้วก็ ตายออกมาแล้วก็เป็นผีเด็ก
ครับ
แล้วก็เคยไปเรียนวิชานี้ มาก่อนจึงมีคนที่เขาเรียนวิชานี้ ก็ไปทำแบบที่ตัวเคยทำนั่นแหละแล้วก็เรียกวิญญาณของตัวมาเลี้ยงเอาไว้
ครับ
แล้วก็จะมี วิทยาธร เขากำกับด้วยมนต์ของเขา
อ๋อ
คือ มนุษย์ที่เรียนไสยเวทวิชาเนี่ยเขาจะมีเจ้าของวิชา ก็คืออดีตมนุษย์ที่ชอบวิชาเนี่ยตายแล้วไปเป็นวิทยาธร
ครับ
แล้วก็จะรักษากันต่อๆๆซึ่งที่จริงมันจะต้องไปเรียนในตอนเรียนวิทยาธร
อ๋อ
แต่พอดีมันผ่านเข้ามาตรงนี้
ครับ
ฟังเป็นนิยายปรัมปรานะ
ครับ
แต่มันมันมันอย่างนี้นะมันคู่กับไฮเทคกันไปเลยนะเนี่ย
ครับ
ซึ่ง อะไรไฮเทคเจริญไปเท่าไหร่อันนี้ ติดกันไปไม่มีรถ เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอยู่ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย หนึ่งกรรมทำแท้งตายในท้องแบบตายท้องกลม
ครับ
แล้วก็มาเป็นผีเด็กแล้วก็ถูก เขาใช้วิชาเรียกเอาไว้สำหรับผู้ที่เรียนไสยเวทอันนี้แต่ไม่ใช่เรียกได้ทุกคน เรียกได้เฉพาะบางคน คือพอตายมาเป็นผีเด็กเป็นสัมภเวสีอย่างนี้ไง แล้วมีกรรมชนิดนี้เขาจึงเรียกมาใช้งานได้
ครับ
งั้นเรียกมาไม่ได้
ครับ
ทีนี้ ตายเด็กมันก็ยังเป็นเด็กนี่แหละก็ถูกเลี้ยงถูกอะไรต่างๆซน
ครับ
ซนนะ ก็ซนแบบเด็กๆ
ครับ
อยู่อย่างนั้นน่ะเป็นสัมภเวสีแบบเด็ก
ครับ
ถูกเขาใช้ไปทำนู่นทำนี่มากๆเขา เบื่อ แล้วก็ใช้งานบ่อยๆก็หนีมึง หนีไปหนีมาก็มาเจอ แม่ในอดีตชาติที่เคยเป็นแม่ลูกเคยมีกรรมร่วมกันมา มันก็จะมาอยู่ตรงนั้น แล้วทำให้แม่ฝัน แม่ในอดีตชาติกลับมาเป็นแม่ปัจจุบัน จึงดึงดูดเข้าหากัน อันนี้อันหนึ่ง ถึงได้ฝันเห็นเด็ก หัวจุก นุ่งโจงกระเบน ไม่ใส่เสื้อมีสังวาสทีนี้อีกกรรมที่ผูกคอตายอีนี่อีกคนละชาติคนละชาติกัน บูชากับลูกมีบุพการดังนี้คือชาติหนึ่ง ไอ้ที่ฝันในฝันนะ
ครับ
ที่เล่ามาทั้งหมดฝันในฝันหลับตาฝันเป็นตุเป็นตามาเล่ากัน ฟังเป็นนิยายปรัมปรา เป็นวัยรุ่นคึกคะนอง และค่อนข้างเกเร วันหนึ่งเนี่ยเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเลี้ยงสุนัขดุเอาไว้ สุนัขที่พอเห็นมันก็วิ่งออกจากบ้านมาทำท่าจะกัดมันเห่าแล้วทำท่าจะกัด ตัวก็หงุดหงิดสิ เพราะว่าตัวก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่ห้าวคนหนึ่งทีเดียว เพราะนั้นนี่ หงุดหงิดก็เลยกลับบ้านไปเอาเชือกมา สู้กับหมาจับหมาได้ ผูกคอหมาแล้วก็แขวนกับต้นไม้ดึงจนหมาขาดใจตาย
อ๋อ
นึกภาพออกไหม
อ๋อ
จับทำบ่วงคล้องคอหมาแล้วก็
โอ้
เอาไป ต้นไม้แล้วก็ดึงหมาก็ดิ้น ผูกคอตาย
เออ
โดยวิบากกรรมนี้จึงตายในลักษณะนี้คือผูกคอตายเพิ่งผูกคอตายชาติเนี่ย
เออ
กอบกับอาจารย์วิทยาธรมาตามตัวกลับไปด้วย
อ้าว
ก็หนีเข้ามาน่ะ
อ๋อ
เขามารออยู่เลย เขารู้เขาตามมาตลอดพอได้จังหวะหลุดปั๊บ ก็มารอ มาตามกลับ ด้วยความหงุดหงิดใจว่า ดันหนีมาเกิด คือพอถึงเวลาไอ้ที่มัน อะไรวิบากกรรมตรงนั้นมันอ่อนลงก็หนีมาได้ แต่ถ้าไม่อ่อนก็หนีไม่ได้ เหมือนในมหานรกเราคงจำกันได้มั้งหรือในอุสธนรกเนี่ย ถ้ากรรมจาง ใช่ไหม ก็หลุดออกมาได้ ถ้าไม่จางก็ยังอยู่แล้วหลุดมาไม่มีใครสนใจ อันนั้นมันกันที่หนีมาได้คือกรรมมันจาง ก็หลุดมาแล้วมองไม่เห็นปกติอยู่ในสายตาเขาวิทยาธรตลอดถึงแม้จะซุกซนกันไหนก็อยู่ในสายตา
โอ้
อย่าลืมว่าเขามีตาทิพย์กันทั้งนั้น จะหลุดได้เพราะว่าวิบากกรรมตรงนั้นมันจางลง หลุดมาแต่ถึงอย่างไรเนี่ยมันก็ยังไม่หมดก็ตามมาเจอ ทีนี้แม่เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ก็อุทิศบุญไปให้
อ๋อ
พอให้ ลูก ก็ได้รับบุญ
อ๋อ
พอได้รับบุญก็จึงเป็นภูมิเทวา
โอ้สาธุ
อ่า แต่ก็ยังอยู่ในสายวิทยาธร
อ๋อ
เพราะตัวเรียนวิชานี้มาหลายชาติ มันยังมีเชื้ออยู่ก็ต้องไปเป็น ภูมิเทวาสายวิทยาธรอยู่ดี
โอ้
ยังต้องใช้กรรมอย่างนี้อีกหลายชาติเพราะเป็นเด็กเกเรมาก่อนในอดีตชอบชก ต่อยตีทะเลาะวิวาทแล้วก็ทำปาณาติบาตด้วย อายุตั้งสั้น การที่จะไปเกิดเป็นแม่ลูกกันต่อไปในอนาคตต้องสร้างบุญกรรมร่วมกัน ในอนาคตนั้นมันยังไม่แน่มันจะได้เกิดเป็นแม่ลูกกันอีกหรือไม่ แล้วแต่วงโคจรจะมาเจอกัน เพราะว่ามันต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปเคยทำบุญกรรมร่วมกันก็มาเจอกันที แล้วพอทำปัจจุบันเจอแล้วไปทำกรรมไม่เหมือนกันอีกอ้าวแยกย้ายก็ต่างคนต่างไปที่ลูกเป็นโรคหัวใจเพราะลูกเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม และใช้แรงงานสัตว์มากเกินทำให้สัตว์เหนื่อยให้ทำบุญทุกบุญเรื่อยๆและอุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์ที่เราเคยเบียดเบียน และก็นั่งธรรมะให้เข้าถึงพระธรรมกายนะจ๊ะ ลูกเคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมา แต่ก็ ทำตามอารมณ์ แต่ได้หายไปเพราะทำบุญตามอารมณ์ มีอารมณ์ก็ทำ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ กอบกับรำคาญใจต่อการกระทบกระทั่งกันเอง ในหมู่คณะจึงหายไป นี่มันหนีไม่ค่อยพ้นไอ้ที่พลัดพรากกันเนี่ยมักจะมีไอ้อย่างเนี้ยเป็นสาเหตุ กระทบกระทั่งกันโดยเจตนามั่งโดยไม่เจตนามั่ง บางทีเอาแต่งานแล้วก็ไม่ได้เอาคนอะไรเนี่ยมองข้ามไปคิดว่า พอคุ้นเคยก็เลยมองข้าม กระทบกระทั่งคิดว่าไม่เป็นไรมั้ง ก็เลยกระทบกันอย่างเงี้ย ทำให้พลัดพรากจากหมู่คณะมายาวนานถึงพุทธันดรหนึ่งพุทธันดร ชาตินี้ก็ต้องสร้างบุญทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปทุกชาติ อย่าให้คลาดจากกัน นี่ยังดีว่าระหว่างที่ไม่เจอหมู่คณะลูกยังสั่งสมบุญนะ คือระหว่างที่ไม่เจอระหว่างพลัดพรากก็ยังสั่งสมบุญ จึงทำให้ชาตินี้มีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นชาตินี้ก็ต้องอดทนในการสร้างบารมี อย่าไปเชื่อใครที่ยุแยให้ห่างจากหมู่คณะเหมือนชาติที่ผ่านมาจ้ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตั๊ดดี้ย่อๆ